ไปขับรถเล่นเลยปะเนี่ย
พี่เสกไม่ไหวแล้วพี่เสกจะหลับ
หลับแล้ว
โอ้จบแล้ว
สภาพแต่ละคน
เดี๋ยวจะเปลี่ยนเพลงละ
ไอ้น้องสาวจ้ะ
ถ้ามีคนมาเห็นนะสภาพ
น้องสาวจ้ะ เลย
ขบวนอะไรอ่ะ
ม้าขี่ม้า
เอาครับสุขสันต์วันสงกรานต์ครับผม
ใจเย็นมองใจเย็นนะใจเย็นพี่เสกใจเย็นนะ ทำอะไรผิดพลาดไปขอโทษทีนะฮะ
โอ้โห
ใจเย็นนะใจเย็น
พลังช้างนะ
ไม่รู้มันไปมา
บอกเลยว่าต้อง
แปลก มันพกหญ้ากับต้นอ้อยมาด้วยอ่ะ
การแดงว่าเดี๋ยวย่าเนี่ย
ดอกสุดท้ายขอเครื่องยนต์ได้ไหมเครื่องยนต์ ว่าไงเครื่องยนต์มาไหม พิซซ่าไปนะจ๊ะพิซซ่าไป
เคยทำอะไรน่าอายสิ่งนี้เลย จบละทำมาตรงนี้
ถือว่าพร้อมเพรียงริมกระบะถือว่าพร้อมเพรียง
ครับ
Welcome to
โห
อะไรวันหน้า
ใครถือต้นกัญชาวะนะ
อะไรวันหน้า ไอ้ถือต้นไม่ไหลท่าเต้นมันดูดิ
โอ้โหอะไรวะ
โอ้กระเด้าไปด้วย
โอ้โห
ตอนแรกว่าจะไปสมัครเป็นหมอนะฮะ แต่ก็กลัวจะนวดคนไข้ตายคาเตียง
หมออะไรเนี่ย ไปขับรถเล่นเลยปะเนี่ย โหลเดียว เดียว เดี๋ยว น้ำมันแพงไอ้เลี้ยว
เวลาเธอยิ้มทำให้หัวใจฉัน ปิ๊งเหมือนโดนเธอยิงเข้า